หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะมีประเด็นทางการเมืองจะเป็นคู่ขนานนะบอกจะเป็นม็อบไหมจะเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้าฝ่ายค้านหลายคนก็บอกอะไรนะชกไม่ค่อยสุดหมัดแต่ตอนเมื่อก่อนเขามีชุมนุมเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับเป็นคู่ขนานในสภาก็เล่นไปในถนนก็เล่นไปแล้วเขาก็มีแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันอาจจะต้องแยกเลยสภาคือทางสภาม็อบคือม็อบแต่คำถามก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับเขาบอกว่ามันต้องมีประเด็นที่พี่ก๊อฟเคยพูดเหมือนกันต้องจุดให้ติดก่อน
ใช่ อืม ใช่ครับ คือเหมือนอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังเมื่อ สองสาม วันก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ว่าถ้าเราย้อนไปดูในห่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ม็อบที่ประสบความสำเร็จนะครับ คือหมายความว่าไล่รัฐบาลได้ โดยไม่ต้องใช้ใช้นิติสงครามเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะไปจบด้วยการยึดอำนาจอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมีพรรคการเมืองที่เหมือนกับเป็นฝ่ายค้านน่ะ
ครับ ฮะ
นะฮะที่จะร่วมล้มรัฐบาลด้วย
ครับ
นะฮะอาจจะออกมาร่วมชุมนุมด้วยนะฮะมีเลือกตั้งกับบอยคอตเลือกตั้งแต่ครั้งเนี้ยเขาบอกว่าพรรคประชาชนไม่เอาด้วย
ครับ ไม่เอาด้วยแต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าจะเอาไม่เอาแต่มันต้องมีสาเหตุแล้วไปถอดรหัสมาไม่ได้ดูฤกษ์ยามโหราศาสตร์แต่เขาบอกว่าเลขสี่บางคนบอกไปพ้องเสียงกับสีเลยนะแต่สี่เนี่ยอันตรายกับรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหม
อืม ครับ อืมอืม ใช่ครับอืมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ
อ่านะฮะ
สี่แรก
สีแรก
จะอยู่ครบสี่ปีไหม
อ่าอันนี้เนี่ยคือทีแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครพูดกันมากนะฮะแต่ว่าพอเกิดกรณีของท่านนายกเศรษฐาขึ้นมามันก็เริ่มชัดว่าเอ๊ะมันไม่มีความแน่นอนอยู่เลยนะครับสำหรับอนาคตรัฐบาลแล้วพอคุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยก็คือทัวร์ลงนะคำนักร้องอะไรเยอะแยะแล้วก็ที่เวทีอุดร
เออ ครับ ฮะ ครับ
คุณทักษิณกลับไปพูดนะฮะไปพูดว่าจะอยู่ครบสี่ปีจะอยู่ครบสี่คือพอพูดย้ำๆก็เลยตั้งข้อสังเกตย้อนกลับว่าสงสัยจะไม่มั่นใจหรือเปล่า
อ๋อเออ
อืม
<laughs> จากที่บอกว่าไม่น่าจะมีอะไรพอพูดบ่อยๆเอ๊ะจะมีหรือเปล่านะครับ
นะฮะ ครับ อืม ครับ
อาจารย์สุขุม นนท์สกุลบอกว่ายังไงน่าจะยุบก่อนครบชิงความได้เปรียบอันนี้คุ้นๆอันนี้ไม่ใช่อบจแล้วใช่ไหมฮะ
ครับไม่ใช่ครับ คือคือตอนนี้มันมีคนวิเคราะห์เยอะอย่างที่เราไปเอามาเนี่ยเป็นอดีตบิ๊กราชการผู้มาก connection เนี่ยนะฮะอาจจะมีข่าวไปตั้งพรรคการเมืองอะไรเตรียมเตรียมรอด้วยเนี่ยนะเขาก็วิเคราะห์ว่าน่าจะอยู่ไม่ครบเพราะว่ากับระเบิดเยอะ
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
แต่คนที่มองในแง่บวกคือมองรัฐบาลว่าจริงๆแล้วไปได้
ครับ
อ่าเดี๋ยวพอแจกเงินแล้วคะแนนเสียงจะดีขึ้นเนี่ยอย่างอาจารย์สุขุมเนี่ยคือคือจริงๆแกไม่ได้เชียร์รัฐบาลนะแต่หมายความว่าก็คือมองว่าจริงๆแล้วการเมืองตอนนี้ก็ทำอะไรรัฐบาลไม่ได้หรอก
ฮะ อืม
เขาก็บอกว่าอาจจะอยู่ไม่ครบวาระเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีการชิงความได้เปรียบในการยุบสภาและเพื่อเลือกตั้งให้ตัวเองได้เปรียบกลับมา
ครับ อ๋อ
มีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง
คุ้นๆนะเหมือนก่อนหน้าก็มียุบแล้วก็บอกว่าแป๊บเดียวแต่มันได้เปรียบต่างกันเยอะเลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้จากสี่จะอยู่ครบไหม
ครับ
สิบสี่เออเพิ่มมาอีกสิบก็มีประเด็นแล้วครับกลายเป็นประเด็นถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นอยู่ๆกมธ.ความมั่นคงตอนแรกกมธ.ตำรวจคุณชัยชนะเดชเดโช
อ่า ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
พอตอนหลังคุณชัยชนะไม่ไม่แล้วเพราะว่าเป็นรัฐบาล
ครับ
พรรคประชาชนกลับมาเล่นกมธ.
อืมอืม
มั่นคงนี่ขนาดเชิญอดีตนายกบอกจะไปให้ข้อมูล
อ่า
เชิญรัฐมนตรีทวีซึ่งท่านไปเองด้วยเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นประเด็นที่ออกมาชั้นสิบสี่จะเป็นประเด็นหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับแล้วก็นอกสภาอันนี้ก็อุ่นเครื่องมานานแล้ว
ครับ
นะครับอุ่นเครื่องมานานหลายเดือนสำหรับชั้นสิบสี่กรณีของม็อบคอปทนะฮะคณะ
ฮะ
ของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
อันนี้เขาก็ทำมานานแล้วแต่อันนี้ต้องยอมรับว่ายังจุดไม่ติด นะครับแต่ว่าถามว่าเรื่องนี้อยู่ในใจคนไทยหรือไม่ต้องยอมรับว่าอยู่จริงๆนะครับ
ครับอ่ะจากสี่มาสิบสี่อันนี้เขาบอกเป็นยี่สิบสองแต่บังเอิญอีกสองบวกสองก็เป็นสี่ฮะ
ครับ เออฮะคือกรณีเนี้ยวันที่ยี่สิบสองสิงหาปีหกหกเนี่ยมันวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์สำคัญสองเหตุการณ์
ครับ วันเดียวกันเลยครับ
วันเดียวกันเลยตอนเช้าคุณทักษิณกลับมา
ครับ
ก็คิดว่าโอ้โหทุกอย่างสบายแล้วนะคนก็อาจจะคิดว่าคือจริงๆคนคิดยังไงไม่รู้แต่คุณทักษิณเนี่ยคิดว่าน่าจะได้กลับบ้าน
อ่า ครับ
นะฮะในวันนั้นเลย
นะณวันนั้นเลยนะก็ก็เป็นประดงเป็นประเด็นกลับมาแต่ก็กลับไปเป็นชั้นสิบสี่อีก
ครับ ครับ ครับไปชั้นสิบสี่ก็คิดว่าจะสบายจริงๆไม่ใช่นะฮะกลายเป็นเหมือนกับว่ามีปัญหาย้อนกลับมาถูกตรวจสอบในวันนี้
ฮะ ครับ ครับอ่ะไม่ใช่แค่คนเดียวอย่างที่บอกครับอีกท่านหนึ่งก็คือนายกเศรษฐา
นะครับ ครับ
วันนั้นก็คือผ่านฉลุยเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ครบปีดีก็ต้องเปลี่ยน
ครับ อ่า ใช่ครับต้องเปลี่ยนไม่พอนะครับวันที่สิบสี่สิงหานะฮะอีกอีกปีหนึ่งถัดมาคือวันที่
อ่า ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยในวันนั้นเนี่ยมีการไปตั้งรัฐบาล
ครับ อืม
นะครับ ในบ้านจันทร์ส่องหล้ามีการไปคุยกันไปกินมาม่าใช่ไหมฮะ
เขาไปกินมาม่าไม่ใช่เหรอฮะเขาไปกินมาม่ากัน
ก็มีการยื่นคำร้องยุบหกพรรควันที่สิบสี่เหมือนกันเลขสี่เหมือนกัน
ครับ อีกแล้วฮะ
อืม
อ่ะสี่สิบสี่แล้วสองบวกสองเป็นสี่
ครับ
สี่สิบสี่
อืม
อันนี้แน่นอนพูดถึง เอ็ม โอยูฮะ
อันนี้ยกกำลังสองเลยนะสี่สองตัว
ครับแล้วหลายคนบอกว่าพอเป็นเรื่องดินแดนเนี่ยตารางนิ้วเดียวคนไทยก็ไม่ยอมแน่ๆครับแต่เขาก็บอกว่ามันก็มีประเด็นอยู่แต่มันเป็นประเด็นคล้ายๆถ้าเป็นการรถไฟมันวนอันนี้ก็งูกินหางแหละครับ
นะ อืม ครับอืม ครับ ใช่ครับคือจริงๆต้องยอมรับครับว่าเรื่องของ ทรัพยากรในทะเลอ่าวไทยตรงนี้มีความสำคัญแล้วก็จริงๆผมคุยกับหลายฝ่ายเนี่ยแม้แต่ฝ่ายที่เป็นอนุรักษ์นิยมเองก็ยอมรับนะว่าน่าจะต้องขุดขึ้นมาใช้เพราะไม่งั้นมันเสียโอกาสถูกไหมครับเนี่ยคุณอ๋องเรียนทางเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยจริงๆเรื่องนี้มันจำเป็นมาก
ฮะ ครับ อืม ฮะ ใช่ มันจะเป็นแล้วมันเป็นโยงกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะตอนนี้เราบอกเราอยากจะเลิกใช้น้ำมันเราอยากจะเลิกถ่านหินอยากจะเลิกก๊าซธรรมชาติและไปใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานที่มันสะอาดกว่านี้ถ้าขุดมาวันนี้ยังพอขายได้แต่ถ้าไปขุดวันนี้เขาบอกเขาอยากได้พลังงานลมพลังงานแดดพลังงานน้ำคุณไปขายใครอะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ นั่นแหละฮะมันไม่ได้มันจะโดนต้านด้วยนะฮะใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งอันนี้ต้องถามคุณอ๋องเหมือนกันก็คือเรื่องของ
ฮะ
แหล่งก๊าซซึ่งตอนนี้ถ้าเราซื้อตรงจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยน่าจะแพงแพงกว่านี้ตอนนี้เราใช้ของมาเลไอ้ที่เราร่วมกับมาเลอยู่
ครับ ครับ
เจ ดี เอ ใช่ไหมครับ
ฮะก็มีคนบอกอยู่ค่าไฟที่แพงไม่ใช่เรื่องของค่าสัญญาเอกชนหรอกเพราะเราไปซื้อก๊าซจากต่างประเทศเข้ามาผลิตไฟฟ้า
อืม อืม อืม
มาเลยแพงอ่ะเขาก็มีคนให้ข้อมูลแบบนี้ก็หลายๆคนบอกเอ๊ะถ้าขุดมาไทยได้ประโยชน์อย่างน้อยค่าไฟมันอาจจะลด
ครับ ใช่ใช่ก็มีคนพูดเหมือนกันแต่ก็มีคนเตือนเหมือนกันว่าสุดท้ายอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เออเพราะวันก่อนเห็นคุณปานเทพบอกอะไรนะก็จะเกิดของคนไทยต้องไปแบ่งใครด้วยล่ะของคนไทยก็ต้องของคนไทยแต่ในมุมรัฐบาลก็เอาถ้ามันยังไม่รู้ก็แบ่งกันไปก่อนคุยกันไปก่อนไหม
อืม อ่า ครับ ครับอ่าเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องทีนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าทำไม่สำเร็จ
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือท้าทายรัฐบาลนะ
ฮะ
นำทรัพยากรจำนวนมากนั้นมาใช้ไม่ได้ก็เท่ากับศูนย์เปล่าแทนที่ประเทศจะพัฒนา
ครับ
มีโอกาสได้ใช้ไฟถูกก็ไม่ได้ใช้อาจจะวนกลับมาด่ารัฐบาลอีกรอบนะ
ครับ อ่า
ทั้งๆที่ทำไม่สำเร็จนะหรือทำไม่ได้นะ
ฮะแต่แต่ถ้าเกิดจะใช้เลย
อ่า อ่า
มีประเด็นอีก
อ่าถ้าจะเดินหน้าอย่างเช่นว่าพรุ่งนี้ไปตั้ง เจ ที ซี
ครับ
นะฮะ Joint Technical Technical นะฮะ Committee เนี่ย
อ่าคอมมิตี้เนี่ยไปนั่งกรรมการร่วมเนี่ยนะฮะ
นะฮะ นะฮะไอกรรมการร่วมเทคนิคเนี่ย
ครับ
ถ้าไปตั้งเข้านะฮะมีชื่อคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องจะถูกวิจารณ์หรือไม่ว่าเดินหน้า
ครับ
มีนักร้องไปยื่นไหมอันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
เออแต่เขาบอกมันต้องไปด้วยเนี่ยเรื่องเส้นเขตแดนกับเรื่องของการเจรจาแต่ที่หลายคนบอกเขตแดนเนี่ยเราสำคัญ
ครับ อ่าใช่ฮะทีนี้พอมันเป็นสองเรื่องเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาเพราะว่ามันมีประเด็นของความไม่ไว้วางใจ
ครับ ครับ
นะอันนี้เป็นสำคัญที่สุดเลยคือตอนนี้มันก็มีคนพยายามจะให้ข้อมูลว่าเอารัฐบาลที่แล้วก็ตั้งนะก็บิ๊กป้อมไงเป็นประธาน
ฮะ
เจ ที ซี
เออแต่คนของพลังประชารัฐบอกตอนบิ๊กป้อมไปนะไม่ได้พูดเรื่องแผ่นดินเรื่องดินแดนเลย
อืม
ยังไงบิ๊กป้อมก็ไม่ยอมอ่าเขาบอกแบบนี้
ใช่ครับ คุณสนธิรัตน์บอกว่าพอมีการมาพูดเรื่องเกาะกูดขึ้นมาบิ๊กป้อมเดินออกเลย
ครับ เออนี่ฮะเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆไม่มีใครอยากจะรับเผือกร้อนตรงนี้ไป
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้ก็มีทั้งการพูดถึงแล้วก็มีคำชี้แจงอย่างที่บอกไปเพราะว่า
ครับ อืม
รองนายกภูมิธรรมก็บอกโอ้โหถ้าไม่พูดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะเข้าใจแล้วเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
ครับ อืม ใช่ครับ
ก็มีทั้งคำถามและคำตอบนะ
ครับก็เริ่มมีข่าวร้ายนะฮะข้อกล่าวหาและก็คำชี้แจงเริ่มออกมานะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องพูดถึงอย่างที่คุณอ๋องบอกพอกล่าวหาปั๊บต้องรีบแจงนะฮะ
ครับ
อันแรกเนี่ยอันนี้ลือกันมานานแล้วคือไทยเสี่ยงเสียเกาะกูด
ครับอันนี้ฝั่งนี้บอกเลยครับบอกไม่เกี่ยวเกาะกูดไม่เกี่ยวเพราะที่ชัดคือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสอันนี้ยังไงก็ยืนยันว่าเกาะกูดยังเป็นของไทยอยู่นะฮะ
นะครับ ครับและจริงๆแล้วคุณภูมิธรรมเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์พี่ๆสามบกไปนะครับก็คือบอกว่าการที่ตัดสินใจเดินทางไปตรวจ
ครับ
เยี่ยมที่เกาะกูดเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ก็คือเพราะว่าตอนเราแพ้คดีเขาพระวิหารเนี่ยก็มีการบอกในคำพิพากษาว่าเราไม่ได้ไปแสดงตัวในพื้นที่นั้นจากคนมีอำนาจของเรา
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยไปซะเลย
ครับเดี๋ยวขอกลับไปหน้าเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งฮะมันมีอีกสองข้อนะครับที่เขาถามตอบกันเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคืออ่ะยังยืนยันว่าเกาะกูดยังเป็นของคนไทย
ครับ ครับ อืม ครับมีคำสั่งให้กองทัพเรือนี่เป็นข้อกล่าวหานะ
ครับ
งดลาดตระเวนพื้นที่รอบเกาะกูดฮะ
ไม่จริง
อืม
สั้นๆเลยไม่จริงนะฮะ
ครับแต่ว่าอันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเราคือคือทางคุณภูมิธรรมก็ปฏิเสธ
ครับ
นะครับแล้วเราก็ได้ไปเช็คจากทางผบทรก็บอกว่าไม่จริงนะครับบอกว่าไม่ได้มีคำสั่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอืม
ครับ อืม ครับ ก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่ายกเลิกการฝึกหรือเปล่า
อ่ายกเลิกการฝึกทางเรือรอบเกาะกูด
เออ อันนี้บอก เข้าใจผิดเข้าใจผิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปฟังเสียงนะฮะท่านผู้ชมว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า นะฮะ ครับ อืม
พระบรมราชโองการรัชกาลที่เก้าชัดเจน ประเด็นไม่ใช่เกาะกูดมีหน้ามันถึงพูดตลอดเวลาไม่เห็นเลยว่าเกาะกูดยังเป็นของไทยเกาะกูดยังเป็นของไทยแต่ไม่พูดถึงพื้นที่สิบสองไมล์ทะเลที่รอบเกาะกูดกับอีกยี่สิบสี่ไมล์ทะเลที่รอบล้อมล้อมไป ไม่พูดเบียเบียเบียงเบนประเด็นไปว่าไม่ต้องกังวลเกาะกูดเป็นของไทยทางประเทศบอกว่าทหารเรือก็เลยลาดตระเวน พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าวันสองวันที่ผ่านมานี้รัฐมนตรีกลาโหมคือนายภูมิธรรมเวชยชัยสั่งให้ทหารเรือหยุดลาดตระเวน
คุณสนธิก็พูดเกินไปว่าผมไปสั่งการอะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรท่านก็ลองสอบถามแม่ทัพเรือได้นะครับเขาก็ดำเนินการไปตามกระบวนการนะครับก็ต้องมีการมามาแล้วก็ไม่ใช่ตรงตรงนั้นต้องเป็นจุดเฉพาะด้วยมันก็เป็นเป็นไปตามแผนงานประจำปีประจำของของเหล่าทัพตะกี้ผมถามว่าคุณสนธิเอาอะไรมาจากไหน เออไม่มีไม่มีไม่มีการกล่าวอย่างนี้หรอกเพราะแม่ทัพเรือเมื่อวานผมเจอแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยผมบอกนั่นสิแล้วมากลายเป็นว่าผมไปสั่งได้ไงก็ท่านบอกท่านไม่เกี่ยวไม่เป็นไรท่านรับผิดชอบเองได้เพราะท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ใครมาสั่งในเรื่องเหล่านี้
อ่าคือเรื่องของเรื่องของการฝึกเนี่ย
ครับ
เมื่อวานนี้นักข่าวสายทหารของเราก็ไปคุยกับกองทัพเรือมากองทัพเรือเขาบอกอย่างนี้ครับว่าทีแรกเนี่ยตอนที่ข่าวมันหลุดหลุดออกไปเนี่ยว่าจะมีการฝึกเนี่ยมันมีการฝึกทุกปีอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
แล้วก็มีการไปกล่าวอ้างว่าเป็นการฝึกจุดเดิมของปีก่อนๆแต่จริงๆเขากำลังทำแผนการฝึกอยู่เขาก็ยังมีขยับพื้นที่อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
พอแผนการฝึกเสร็จเนี่ยข่าวมันออกไปก่อนแล้วว่าเป็นฝึกจุดเก่า
ครับ
พอจริงๆเขาทำแผนการฝึกมาเป็นอีกจุดหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่ามันมันเลื่อนเปลี่ยนที่อย่างเงี้ยนะฮะ
เปลี่ยนที่หรือเปล่าอ๋อ ฮะก็เปลี่ยนคือฝึกตามวงรอบแต่แค่เปลี่ยนสถานที่นะครับอ่ะทีนี้ครับ
กลายเป็นประเด็นขึ้นมา ครับ ใช่ครับ
เจ ที ซี คณะกรรมการร่วมเนี่ยนะ
อ่า
จะเอายังไงเพราะพี่ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อใจความมั่นใจรายชื่อกรรมการอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับทีนี้เรื่อง เจ ที ซี เนี่ยมันมีไทม์ไลน์ว่าจริงๆจะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเป็นวันประชุมครม.แต่วันนั้นก็ไม่ได้เข้าแล้วก็มีการมาชี้แจงว่าท่านนายกเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากเอเปกก็เลยน่าจะไม่ทัน
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วสัปดาห์นั้นเนี่ยยี่สิบสองคือวันศุกร์เนี่ยมีศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
วินิจฉัยคำร้องซึ่งหนึ่งในพฤติการที่ร้องล้มล้างการปกครองเนี่ยคือเรื่อง
จะมีเรื่องนี้ด้วยเอ็มยูสี่นะครับข้อสอง
เอ็ม โอยู สี่สิบสี่ด้วย ครับ
ที่บอกว่าเจ็ดต่อสองเสียงนะครับ
อืม อันนี้เนี่ยก็เลยอาจจะดึงเกมไว้นิดนึงหรือเปล่านะแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องมาวัดใจว่าจะยื้อออกไปอีกสัปดาห์หนึ่งหรือไม่
ฮะ หรือ
แต่ถ้าไม่ยื้อ
ครับ
นะอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มละเริ่มมีกระแสละ
จะเห็นกระแสนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งครับในฝั่งของฝ่ายค้านเองจะเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนบอกก่อนหน้าเอ้ยจริงก็มีประเด็นหลายเรื่องฝ่ายค้านชุดนี้ดูใจดีครับอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่มีอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติก็ไม่ทำ
นะฮะ ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ฝ่ายค้านจะเอายังไงอ้าวลองไปฟังก่อนเลยครับ
อืม
ญาต checklist นะคะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีไหมคะ เพราะมันจะเป็นห้วงเวลาเดียวกับที่คุณสนธิเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้
เราเราเตรียมข้อมูลเรื่องนี้แน่นอนมีมีแน่นอนนะแต่ว่าต้องต้องบอกอย่างนี้ว่า
มี อ่า
มันมี มันมีโอกาสหลายโอกาสที่จะพูดเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถามไม่ว่าจะเป็นญัตติ
อ่า อ๋อคือพูดได้ก่อนด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องใช่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่ามันมีความมันมีเจตนาบางอย่างที่จะทำให้ประเทศเสียผลประโยชน์เนี่ยมันก็อาจจะไปถึงไม่ไว้วางใจได้มันมีมันมีเชื้อบางอย่างที่เป็นไปได้แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องลึกกว่านี้
อ่า อืม อืมอืม อ๋อเหรอ เป็นบุคคลหรือเป็นคณะบุคคลคะ
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะในหนึ่งเรื่องเนี่ยมันมี
อ่าอ่า แต่จับอยู่
ใช่เราจับอยู่
จับอยู่
มันมันไปอย่างอย่างที่ผมบอกหนึ่ง
อืม
เราอยากได้คำตอบก่อนบางทีเรามีข้อมูลแค่นี้เรายังไม่รู้บางครั้งเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราถามเรื่องนี้ไป
อืม อืม อืม
ท่านนายกหรือว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะตอบคำถามอย่างไร
ค่ะ อ่า
แล้วมันก็จะนำไปต่อว่าการอธิบายแบบนี้มันดีพอหรือเปล่าหรือว่ามันสอดเจตนาใดๆที่ที่อาจจะทำให้ประเทศเสียผลประโยชน์หรือไม่แล้วเราก็ก็ตั้งคำถามไปต่อหาข้อมูลไปต่อว่ามันจะไปถึงจุดไหนได้
อ๋อ อืมอืมอืม อืม
อืม
ถ้าฟังแล้วดูแตกต่างจากรอบก่อนไหมพี่ก๊อฟ
แตกต่างครับคือครั้งนี้เหมือนเขาวางแผนไปแค่เป็นตอนก็คือเตรียมจะใช้กระทู้
ครับ
และญัตติก่อนนะฮะคือหมายความว่าแย่ถามเพื่อให้ตอบพอตอบมันก็จับคำตอบนั่นแหละไปตรวจสอบต่อแล้วเขาก็ยอมรับว่ามันเริ่มจะมีเชื้อของความที่อาจจะมีความไม่ชอบมาพากลบางอย่างแล้วก็เตรียมที่จะยื่นซักฟอกประเด็นนี้ครับ
ฮะ ฮะ ครับอ่ะท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าแล้วถ้าการเมืองจะเข้มข้นบ้านเรามีทั้งการเมืองในสภาการเมืองบนถนนด้วยแต่ก่อนหน้ามาผสมกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกันถ้าเกิดว่าต่างคนต่างเดินใครที่ชื่นชอบรัฐบาลเชียร์รัฐบาลเอ๊ะอาจจะพอหายใจหายคอได้หรือเปล่านะครับ
อืม